สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับรถยนต์ MINI MPV จากค่ายซูซูกินะครับ SUZUKI ERTIGA เป็นรถยนต์ MINI MPV เจ็ด ที่นั่งนะครับ ที่เพิ่งจะอัปเกรดอุปกรณ์เข้ามาในปี สองพันยี่สิบ นะครับ เรียกว่า SUZUKI ERTIGA รุ่นใหม่นะครับ มีแพลตฟอร์มที่แข็งแกร่งนะครับ ที่เรียกว่า Heartect SUZUKI ERTIGA ในรุ่นปี สองพันยี่สิบ เข้ามาทำตลาดด้วยกัน สอง รุ่นย่อยนะครับ รุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น จี แอล ตั้งราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วนรุ่นท็อปสุดนะครับก็คือรถคันนี้นะครับในรุ่น จี เอ็กซ์ ตั้งราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ เมื่อเทียบกับ SUZUKI ERTIGA รุ่นเดิมนะครับก็พบว่าราคาจะปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณ สามหมื่น บาทนะครับแต่ว่าได้เพิ่มอุปกรณ์เข้ามาหลายอย่างด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่า SUZUKI ERTIGA มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับสำหรับ ERTIGA ในรุ่นปี สองพันยี่สิบ ครับ รวมถึงจะนำรถรุ่นนี้นะครับไปทำการทดสอบสมรรถนะด้วยเครื่องมือทดสอบนะครับไปดูกันว่าสมรรถนะอัตราเร่งของรถยนต์รุ่นนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ERTIGA โฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับมาพร้อมกับแนวคิด Spark It Up นะครับจุดประกายอีกขั้นหนึ่งของชีวิต มาดูกันนะครับว่าภายนอกได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ภายนอกยังดูหรูหราเช่นเดิมนะครับ แล้วก็มีความสปอร์ต โดยเฉพาะชุดไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับกระจังที่มีดีไซน์หรูหราเป็นกระจังโครเมียมนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ซูซูกินะครับ ส่วนกันชนนะครับมีความสปอร์ตด้วยแนวเส้นตัดขอบสีดำแล้วก็มีกรอบบริเวณไฟตัดหมอกสีดำเช่นกันครับ สิ่งที่เปลี่ยนเข้ามาชัดเจนเลยก็คือล้อแม็กลายใหม่นะครับ เป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วแบบ two-tone นะครับ เป็นสี two-tone ลายก้านนะครับ มาพร้อมกับยางดันลอปขนาด หนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า ครับ มาดูกันที่ดีไซน์ด้านหลังนะครับ ด้านหลังรถคันนี้นะครับ ตกแต่งด้วยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นแนวเส้นสวยงาม แล้วก็ให้ความสว่างตอนกลางคืนที่ชัดเจนครับ นอกจากนี้นะครับ ด้านบนก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ด้วยครับ ส่วนกระจกด้านหลังนะครับ ก็ติดตั้งแผงไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับ รวมถึงด้านล่างที่เป็นกันชนดีไซน์สปอร์ตนะครับ จะเห็นได้ว่ากันชนนะครับเป็นชุดเดียวกันหมด แล้วก็มีดีไซน์ที่ดูสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับทับทิมขนาดเล็ก นอกจากนี้ก็จะติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยจอด สอง จุด มาพร้อมกับกล้องมองหลังให้มาด้วยนะครับ กล้องมองหลังมาพร้อมกับเส้นกะระยะด้วยนะครับ เรียกว่า เออร์ติก้าโฉมปี สองพันยี่สิบ ให้อุปกรณ์มาครบครันมากขึ้นเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งใน SUZUKI ERTIGA โฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็พบว่ามีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ไปหลายจุดด้วยกันนะครับ ตรงกลางเลยที่เห็นตรงนี้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นจอขนาด สิบ นิ้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัส มีความหรูหราทันสมัย แล้วก็มีจอขนาดใหญ่เลยทีเดียวครับ และที่ยังคงความเรียบหรูอยู่เช่นเดิมนะครับ ก็คือการติดตั้งลายไม้เข้ามาบริเวณแผงแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้านะครับ ให้ความหรูหราแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ดีนะครับ รวมทั้งการดีไซน์แผงแอร์ชุดแอร์ด้านหน้านะครับ ดูเรียบหรู มาตรวัดเรือนไมล์ก็จะมีดีไซน์ที่เรียบหรูนะครับ ขอบด้านในก็จะเป็นขอบสีเงินนะครับ ขอบด้านนอกก็จะเป็นกรอบสีทองอ่อนๆนะครับ ส่วนชุดมาตรวัดเรือนไมล์จอตรงกลางก็จะเหมือนใน Suzuki ซี เอส นะครับ เป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ พวงมาลัยแบบ สาม ก้านดีไซน์สปอร์ตนะครับ หุ้มด้วยหนัง ด้านล่างตกแต่งด้วยลายไม้เข้ามาเสริมนะครับ รวมทั้งดีไซน์ของพวงมาลัยเป็นแบบ D-shape นะครับ เว้าหลบขาของคนขับนะครับ ทำให้เราสามารถขยับขาได้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ชุดพวงมาลัยก็จะติดตั้งระบบมัลติฟังก์ชันเข้ามานะครับ ก็จะเป็นชุดควบคุมระบบเสียงภายในรถคันนี้นะครับ สามารถเพิ่มหรือว่าลดเสียงรวมทั้งการเลือกฟังก์ชันและก็โหมดการทำงานต่างๆ ที่ติดตั้งเข้ามาใน Ertiga โฉมปี สองพันยี่สิบ ด้วยครับ พวงมาลัยนะครับสามารถปรับขึ้นลงได้ สอง ทิศทางนะครับ ตามที่เราถนัดได้เลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะลองเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของผมนะครับ ซึ่งเป็นระบบโทรศัพท์แบบ Apple CarPlay นะครับ เราเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ซิงก์กับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Apple CarPlay ก็จะโชว์เข้ามานะครับ ตอนนี้เราซิงค์แล้วก็สามารถดูแผนที่ได้ทันทีครับ แผนที่ก็จะเป็น Google Map นะครับ แสดงบนหน้าจอของ Suzuki Ertiga โฉมใหม่นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแทร็กเพลงที่สามารถเลือกเล่นได้เมื่อซิงก์กับโทรศัพท์ของเรา รวมทั้งการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เพื่อจะโทรออกไปยังเบอร์ที่เราต้องการ แล้วก็รับวางสายโทรศัพท์จากรถได้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ กล้องมองหลังยังมาพร้อมกับเส้นกะระยะในการถอยจอดนะครับ ให้ความสะดวกสบายเมื่อเราเข้าในตำแหน่งเกียร์ อาร์ หรือว่าเกียร์ถอยนะครับ ภาพก็จะปรากฏในหน้าจอนะครับ ซึ่งเป็นภาพขนาดใหญ่ผ่านหน้าจอมาพร้อมกับเส้นกะระยะด้านหลังนะครับ ให้ความสะดวกสบายแล้วก็มีเซ็นเซอร์เตือนขณะถอยจอดด้วยครับ ถัดตรงมานะครับก็จะเป็นชุดปรับอากาศนะครับ ชุดควบคุมระบบปรับอากาศชุดใหม่ที่ติดตั้งเข้ามาใน Ertiga โฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นชุดปรับอากาศแบบหน้าจอดิจิตอลนะครับ มีความทันสมัยสะดวกสบาย แล้วก็ตัวเลขมองเห็นชัดเจนนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมแรงลมนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นชุดควบคุมอุณหภูมิภายในรถคันนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีชุด control ไล่ฝ้าด้านหลัง ไล่ฝ้าด้านหน้านะครับ รวมทั้งระบบออโต้หรือว่าระบบแอร์อัตโนมัตินะครับ ให้ความสะดวกสบายในการขับขี่ครับ เบาะที่นั่งใน Ertiga โฉมใหม่มีดีไซน์ที่สปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ ชุดผ้าหุ้มเป็นผ้าหุ้มสีดำนะครับ แล้วก็มีสีเทา เข้มนะครับ ติดตั้งเข้ามาบริเวณแผ่นตรงกลางนะครับ มีลวดลายที่ดูสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ปีกเบาะบริเวณด้านข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับ บริเวณที่รองนั่งแล้วก็พนักพิงมีปีกเบาะขนาดใหญ่ติดตั้งเข้ามาด้วยนะครับ ทำให้เรานั่งแล้วรู้สึกกระชับนะครับ รวมทั้งขนาดของเบาะนะครับ บริเวณที่รองนั่งก็จะมีขนาดเบาะนั่งที่ยาวนะเบาะที่นั่งแถวสองนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใน Ertiga โฉมปี สองพันยี่สิบ ก็คือการเพิ่มหัวหมอน ตรงกลางเข้ามานะครับ ติดตั้งหัวหมอนแล้วนะครับใน Ertiga โฉมใหม่ ให้ความสะดวกสบายสำหรับ สาม ที่นั่งนะครับ ตรงนี้ที่นั่งตรงกลางมีหัวหมอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ยังสามารถปรับพับเบาะได้ แบบ เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับเนี่ยฮะเลื่อนเข้าออกแล้วก็ปรับพับเบาะได้ด้วย ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกของเบาะแถวที่ สอง และ สาม นะครับ ก็ยังติดตั้งช่องแอร์มาให้ถึง สี่ ช่องนะครับ แล้วก็ชุดปรับ แรงลมแอร์นะครับ มาให้ถึง สาม ระดับด้วยกันครับ เรียกว่าให้ความเย็นได้อย่างทั่วถึงทั้งแถว สอง และก็แถว สาม ครับ นอกจากนี้ยังติดตั้งช่องชาร์จไฟแบบ power outlet สิบสอง โวลต์นะครับ บริเวณคอนโซลเกียร์ด้วยครับ ผมเข้ามาลองนั่งในที่นั่งแถว สาม ของ Ertiga โฉมปี สองพันยี่สิบ ดูนะครับ นอกจากจะปรับพับในแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ของเบาะแถว สาม นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วติดตั้งเข้ามาด้วยนะครับ ระยะของพื้นที่เหนือศีรษะหรือว่าพื้นที่ headroom นะครับ เรียกว่าส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรอย่างผมนะครับ ก็นั่งได้เกือบชิดพอดี มีพื้นที่เหลืออยู่เล็กน้อยนะครับ ประมาณเรียกว่าส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรยังพอนั่งได้นะครับ หรือว่าถ้าจะให้นั่งได้อย่างสบายๆก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรยังพอนั่งด้านหลังได้อยู่ครับ ส่วนพื้นที่ legroom หรือว่าพื้นที่ของขานะครับ ผมจะลองปรับเบาะแถวที่สองเข้ามานะครับ แล้วก็ปรับเข้ามาดูนะครับ ตอนนี้ผมปรับเอนมาเล็กน้อยนะครับ ดูได้จากระยะของ หัวเข่าของผมนะครับ เกือบที่จะชิดแล้ว มีระยะเหลือประมาณแค่นี้ครับ เล็กน้อยนะครับ แต่ว่ายังพอนั่งได้อยู่นะครับสำหรับที่นั่งแถวที่สาม เรียกว่ามีความสะดวกสบายพอสมควร ลูกๆหลานๆนะครับของเรานะครับ สามารถนั่งเบาะแถวที่สามได้อย่างสะดวกสบายครับ SUZUKI ERTIGA ในรุ่นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ รหัส เค สิบ ห้า บี เข้ามาดูใกล้ๆครับว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้ทำงานอย่างไรบ้างครับ เครื่องยนต์ของ SUZUKI ERTIGA ใหม่เป็นเครื่องยนต์เบนซินรหัส เค สิบ ห้า บี แบบ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด Multi Point นะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตรนะครับ ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับชุดส่งกำลังที่เรียกว่าเกียร์อัตโนมัติ สี่ จังหวะครับ มาดูตัวเลขผลทดสอบอัตราเร่งของ SUZUKI ERTIGA ในรุ่นปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ เรียกว่าตัวเลขที่ออกมาทำได้พอๆกับ Ertiga ในรุ่นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไม่แตกต่างกัน เพราะว่าใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเกียร์อัตโนมัติ สี่ จังหวะเหมือนกันนะครับ อัตราเร่งถือว่าตัวเลขออกมาทำได้อยู่ในระดับที่พอตัวเลยทีเดียวครับ อัตราเร่งช่วงออกตัวนะครับ ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ ห้าจุดสี่ วินาทีครับ ส่วนอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำได้ สิบสองจุดสาม วินาทีครับ อัตราเร่ง quarter mile นะครับ ศูนย์ถึงสี่ร้อยสอง เมตรนะครับทำได้ สิบแปดจุดหก วินาทีครับ ด้านอัตราเร่งทางยาวนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำได้ สามสิบแปดจุดหนึ่ง วินาทีครับ ส่วน ศูนย์ถึง หนึ่งพัน เมตร หรือว่า หนึ่ง กิโลเมตรทำได้ สามสิบสามจุดเก้า วินาทีครับ ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับหัวข้ออัตราเร่งแซงช่วงเร่งแซงในเมือง หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ หกจุดเก้า วินาทีครับ และช่วงเร่งแซงนอกเมือง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ เก้าจุดหก วินาทีครับ ด้านการทดสอบเบรกครับ การทดสอบเบรก หกสิบถึงศูนย์ เบรกจนรถหยุดนิ่งหรือว่าเบรกในเมืองทำได้ สิบห้าจุดสี่ เมตรครับ ส่วนเบรกนอกเมืองหรือว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์ เบรกจนรถหยุดนิ่งทำได้ สี่สิบห้าจุดสาม เมตรครับ เรียกว่าผลทดสอบเบรกและก็ระยะเบรกที่ออกมาถือว่าทำได้ในเกณฑ์เฉลี่ยเมื่อเทียบกับในรถ MINI MPV ด้วยกันยุคนี้นะครับทำได้โดดเด่นเลยทีเดียวครับสำหรับ ERTIGA ในรุ่นปี สองพันยี่สิบ คันนี้ครับ นอกจากนี้นะครับเรายังทำการวัดระดับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารนะครับ โดยเปิดแรงลมแอร์เบอร์หนึ่งอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ เหมือนกับการใช้งานจริงนะครับทำการวัดที่ความเร็วคงที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบสอง เดซิเบลครับ และ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบสี่ เดซิเบลครับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบหก เดซิเบลครับ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบแปด เดซิเบลครับ สรุปในข้อมูลจากการทดสอบครั้งนี้นะครับ ก็พบว่าอัตราเร่งของ เออร์ติก้า โฉมใหม่ทำได้ดีเลยทีเดียวครับ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรคันนี้นะครับ มีการตอบสนองตัวเลขที่ออกมาอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ย แล้วก็เรียกว่าตอบสนองได้เพียงพอกับการใช้งานนะครับ รวมทั้งระดับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารก็ถือว่าเงียบใช้ได้ สำหรับ feeling ของการขับขี่นะครับ ก็พบว่าช่วงล่างที่เน้นในเรื่องของความนุ่มสบายนะครับเมื่อขับใช้งานจริงๆ ใช้งานทั่วไปเข้าไปใช้งานในเมืองแล้วก็นอกเมืองวิ่งการใช้งานรวมทั้งการทดสอบครั้งนี้นะครับ ก็พบว่าช่วงล่างเน้นความสะดวกสบายแล้วก็นุ่มนวลนะครับ นั่งได้สบายขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายครับ รวมถึงการใช้งานต่างๆนะครับ เรียกว่ามีความคล่องแคล่วแล้วก็คล่องตัวจากการใช้งานนะครับ เออร์ติก้าใหม่ตอบโจทย์ได้อย่างดี นอกจากนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้นะครับ สามารถเปลี่ยนความรู้สึกของเราขึ้นมาได้เยอะนะครับ จากเดิมที่เรียกว่าอุปกรณ์ยังดูขัดใจอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอตรงกลางที่ไม่มีลูกเล่นอะไรเลย หรือว่ามีลูกเล่นที่น้อยมากๆนะครับ แต่ว่า เออร์ติก้าโฉมใหม่ติดตั้งจอขนาด สิบ นิ้วให้มาด้วยนะครับ เรียกว่าโดนใจจริงๆ รองรับกับการเชื่อมต่อทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ครับ ส่วนระบบปรับอากาศนะครับ เป็นระบบปรับอากาศที่มีความทันสมัย แล้วก็หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอแบบดิจิตอล แล้วก็การเชื่อมต่อนะครับ มีความทันสมัย แล้วก็หลากหลายจริงๆครับ ครับ จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวรถยนต์ MINI MPV Suzuki Ertiga ในรุ่นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เพื่อนๆคงจะได้เห็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งเข้ามาใน Suzuki Ertiga รุ่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงผลทดสอบที่เราได้ทำการทดสอบกันมานะครับ ว่า Suzuki Ertiga มีผลทดสอบที่โดดเด่น และก็น่าใช้มากแค่ไหน สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Suzuki Motor ประเทศไทยจำกัดนะครับ ที่เอื้อเฟื้อรถยนต์รุ่นนี้มาให้เราได้ทำการทดสอบกันครับ ช่วงท้ายนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ